สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูตักอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุขนะคะ บ้านแสนสุข แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ เรื่องบ้านเรื่องบ้านนั้นนะคะ วันนี้ครูตักมีคำคล้องจองนะคะ มาให้นักเรียนได้ฟังและลองฝึกท่องตามนะคะ และมีท่าประกอบคำคล้องจองด้วยนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตักจะให้นักเรียนนะคะ ฟังครูตักก่อนหนึ่งรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะคำคล้องจองนี่คือบ้าน นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะนะคะ ครูตักรู้นะว่านักเรียนอะฝึกท่องในใจนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องฝึกท่องในใจแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝึกท่องเสียงดังๆนะคะ พร้อมกันนะคะ แล้วก็ครูตักจะให้ท่าประกอบ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวฝึกทำท่าทางประกอบนะคะ ทีละท่อนดีกว่าใช่ไหมคะ โอเค โอเคนะคะ พร้อมแล้วก็ตั้งใจนะคะ สังเกตตาดูนะคะ หูฟังนะคะ หูฟังนะ ตาดู หูฟังอ่ะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวฝึกทำท่าทางนะคะ ทีละ ทีละท่อนแล้วกันนะคะเอาพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าข้างใน เอาใหม่นะคะ เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พอจะทำได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราลองลองอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝึกท่องพร้อมกับครูตั๊กเลย และก็ทำท่าทางประกอบพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อ้าวครูตั๊กจะให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะให้นักเรียนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ฝึกท่องนะคะ ฝึกท่องก่อนนะคะ ฝึกท่องและก็ทำท่าทาง พอนักเรียนท่องคล่องแล้วนะคะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบคำคล้องจองคล่องแล้วนะคะ แล้วให้นักเรียนท่องและก็ทำท่าทางประกอบพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะคำคล้องจองนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปกันเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างนะคะคำคล้องจองที่ครูตั๊กให้ไปนะคะท่องง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ทำท่าไม่ยากนะคะอ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขนะคะ บ้านนะคะ บ้าน ความหมายของบ้านนะคะ บ้านก็คือที่อยู่อาศัยนะคะ ของคนในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็จะบ้านนะคะ บ้านจะมีห้องหลายห้องนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ ที่บ้านนักเรียนมีห้องอะไรบ้างคะอ่าแน่นอนเลยนะคะ ก็จะมีห้องนอนนะคะ ห้องนอน ห้องครัวใช่ไหมคะ ห้องรับแขก ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีห้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของบ้านนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะอ่าอย่างแรกเลยอะไรคะ หลังคาใช่ไหมคะ หลังคาภาษาอังกฤษนะคะ เราพูดว่า roof roof นะคะ แปลว่าหลังคานะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะที่เราเปิด เราที่เราเปิดไป เราเปิด เปิด อืม ที่เราเปิดนะคะ ก็จะมีอะไรคะลูก หน้าต่างนะคะ หน้าต่าง ภาษาอังกฤษนะคะ เราพูดว่า a window window นะคะ หน้าต่างนะคะ ต่อมาเปิดเช่นกันค่ะลูก เราใช้เปิดเหมือนกัน ในในในคำคล้องจองที่คุณตักให้ไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือประตูเก่งมากเลยค่ะ ประตูนะคะ ประตูภาษาอังกฤษนะคะ เราพูดว่า door Door นะคะ ต่อมาเลยค่ะ เราจะมีไม่ได้นะคะ ก็คือผนังบ้านคุณตาข้ามไปนะคะ ผนังบ้านนะคะ ผนังบ้านนั่นเองนะคะ เราเอ่อผนังบ้านนะคะ ภาษาอังกฤษเราพูดว่า wall wall นะคะ ผนังบ้านนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ว่าส่วนประกอบของบ้านนะมีอะไรบ้างนะคะ